มังคลัตถทีปณีแปลหน้าที่ 21 สมณพราหมณ์เหล่านั้นกล่าวเรื่องศีลว่าไม่ควรจับต้องใครๆไม่ควรฆ่าใครๆควรจะเป็นผู้สมบูรณ์ด้วยศีลและมารยาท ประกอบด้วยขันติเมตตาและความเอ็นดูช้างได้ฟังดังนั้นสำคัญว่าพวกนี้ให้เราสำเนียกจึงคิดว่าตั้งแต่นี้ต่อไปเราพึงเป็นผู้มีศีลได้ในวงเล็บกลับเป็นผู้มีศีลแล้ว เรื่องช้างมหิลามุกในอรรถกถาแห่งมหิลามุขชาดกในเอกนิบาตจบตอนเรื่องม้าปัณฑวะในอดีตกาลได้มีพระราชาในวงเล็บพระองค์หนึ่งในกรุงพาราณสีทรงพระนามว่าสามะพระโพธิสัตว์เป็นอมาตย์ผู้อนุศาสตร์อัฏฐธรรมของเท้าเธอและเท้าเธอมีม้ามงคลอยู่ในวงเล็บตัวหนึ่งชื่อปัณฑวะคนเลี้ยงม้าของพระองค์ชื่อนายคิริทัตเป็นคนขาขยเยกม้าเห็นเขาจับบังเหียนเดินนำหน้าสำคัญว่าเจ้านี่ให้เราศึกษาจึงสำเนียกตามอาการของเขาให้เป็นม้าขาขยเยกไป
พระราชาทรงทราบเรื่องม้าขยเยกนั้น ทรงส่งพวกหมอไปพวกหมอไปถึงแล้วไปแล้วไม่เห็นโรคในสรีระของม้ากราบทูลแด่พระราชาว่า
พวกข้าพระองค์ไม่พบโรคของม้านั้นพระราชาทรงส่งพระโพธิสัตว์ไปด้วยรับสั่งว่าท่านจงไปในวงเล็บดูให้รู้เหตุในเรื่องนี้พระโพธิสัตว์นั้นไปแล้วทราบว่าม้านั้นเดินกระเพกเพราะเกี่ยวข้องกับคนเลี้ยงม้าขาขยเยกจึงกราบทูลว่าขอเดชะเหตุที่เป็นเช่นนี้เพราะโทษที่เกี่ยวข้องกันดังนี้แล้วกราบทูลว่าม้านั้นได้คนเลี้ยงที่ดีแล้วจักดีเหมือนอย่างเดิมพระราชารับสั่งให้ทำอย่างนั้นม้าได้ตั้งอยู่ในปกติภาพแล้วเรื่องม้าปัณฑวะในอรรถกถาแห่งคิริทัตตชาดกในทุกกนิบาตจบเรื่องผลมะม่วงในอดีตกาลในเมืองพาราณสีได้มีพระราชาทรงพระนามว่าททิวาหนะพระโพธิสัตว์เป็นอมาตย์ผู้อนุศาสตร์อรรถธรรมของพระองค์ต่อมาวันหนึ่งพระราชารับสั่งให้ขึงข่ายณด้านเหนือและด้านใต้ในมหานาทีแล้วทรงเล่นน้ำมะม่วงสุกผลหนึ่งเอาเป็นของบริโภคสำหรับเทวดา